กองทัพโคลนที่ประกอบไปด้วยร่างโคลนของโกคู Vegeta Piccolo และ Krillin ได้ทำลายเมือง West City จนพินาศ Clone Goku ยิงพลังที่ปล่อยระเบิดขนาดมหึมา บนดาวNamek Porungaถูกเรียกโดยผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งในมือถือรีโมทแล้วย้ายไปที่ห้องแลบที่มี Android สิบหก ยืนอยู่ข้างหลังเธอ Cell Frieza Nappa Captain Ginyu กับหน่วยรบพิเศษกีนิว Android สิบแปด และ Android สิบเจ็ด แสงสีฟ้าปรากฏขึ้นบนโลกเหล่านักรบแซดแต่ละคนล้มลงหมดสติรวมถึงโกคูด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Dragon Ball FighterZ Super Warrior Arc กันนะครับ
That. We are
โกคูตื่นขึ้นมาในบ้านของบลูมาเธอแสดงความกังวลที่โกคูหมดสติไปในทันใด
yard. Keep it together, would you?
อ ย่างไรก็ตามโกคูจำไม่ได้ว่าบลูมาเป็นใครและตัวเองอยู่ที่ไหน หรือแม้แต่ว่าตัวเขาเองนั้นเป็นใคร บลูมาจึงเอากระจกมาส่องให้เห็น เขาก็ตกใจเมื่อเห็นใบหน้าของตัวเอง โอ้โกคูนี่นา เขาจ้องไปที่ร่างกายของเขาด้วยความประหลาดใจ บลูมาจึงเริ่มรู้ว่าโกคูไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป
There you are.
แต่แล้วทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงดังจึงเดินออกไปดูก็พบว่าคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าก็คือ Android สิบหก
Android sixteen? Is that you?
Mm-hmm.
บลูมาตกใจเมื่อเห็น Android สิบหก ยังมีชีวิตอยู่ จึงถามว่าเขาฟื้นจากความตายได้ยังไง ก็ Cell ทำลายคุณไปแล้วนี่ดราก้อนบอลชุบชีวิตขึ้นมาเหรอ
This is the
บูมาเตือน Android สิบหก ว่าเธอซ่อมแซมเขาอย่างไร หลังจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับ Cell และ Android สิบหก ตอบกลับว่าเธอได้แก้ไข สิบหก แบบอื่นไม่ใช่เขา ซึ่งทำให้เธอตกตะลึง จากนั้นเขาก็ขอให้วิญญาณที่เชื่อมโยงกับร่างของโกคูอยู่กับเขา โดยบอกว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำ ในขณะที่โกคูแสดงการต่อต้าน Android สิบหก ก็ขู่ว่าจะใช้กำลังแล้วจึงเบ่งพลัง บูมาบอกให้โกคูเอาชนะ Android สิบหก แต่แล้วก็พบว่าโกคูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าต้องต่อสู้อย่างไร เธอจึงหนีไปซ่อนตัวอย่างรวดเร็ว
Well, that body
Android สิบหก ให้ความเห็นว่าเนื่องจากเป็นร่างของโกคูจึงเป็นเรื่องยาก โดยระบุว่าเขาจะใช้กำลังน้อยกว่าที่จะถึงตายแล้วจึงยิงพลังใส่โกคู
Termination would be disadvantageous.
Watch out!
อย่างไรก็ตามเมื่อควันหายไปโกคูไม่ได้รับความเสียหายใดๆ เขาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าและป้องกันการระเบิดได้ Android สิบหก ตั้งข้อสังเกตว่าพลังของโกคูนั้นเหมือนกับในข้อมูลของเขาและยืนยัน
His strength has confirmed by my
ว่าไม่จำเป็นที่เขาจะอดใจรอทั้งสองจึงดำเนินการต่อสู้กัน
need not back.
ที่เวสซิตี้โกคูและ Android สิบหก ยังคงต่อสู้กันอยู่ บลูมาที่เฝ้าดูอยู่ใกล้ๆจากด้านหลังรถ Android สิบหก ระบุว่าแม้จะเชื่อมโยงกับร่างกายของ โกคู
Though but moments after the leap,
แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็เติบโตขึ้นเต็มที่แล้ว
strength has already matured.
ทันใดนั้นท่านบิลและท่านวิสปรากฏตัวขึ้นหลัง Android สิบหก โดยที่บิลรู้ได้ในทันทีว่า Android สิบหก นั้นไม่ใช่มนุษย์
And in course of action,
Android สิบหก ตัดสินใจที่จะล่าถอยไปเนื่องจาก
Goku just knows this.
เทพทั้งสองเป็นภัยคุกคาม
Return.
So, he's gone? Just like that?
วิสแจ้งบูมาว่ามีคนอื่นอาศัยอยู่ในร่างของโกคูและบอกให้พวกเขาปลุกโกคูขึ้นมาที โกคูที่แท้จริงตื่นขึ้นจากภายในจิตสำนึกของเขาโดยตระหนักว่าเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยและถามว่าจะช่วยเติมเต็มตัวเขาในสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้ไหม เขาตกใจเมื่อพบว่าวิญญาณอยู่ในการควบคุมร่างกายของเขาบิลและวิสแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความรู้สึกของคลื่นที่ดูเหมือนว่าสร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ซึ่งทำให้บลูมาถามทั้งคู่เกี่ยวกับคลื่น
Waves? What waves?
วิสถามบูมาว่าเธอได้เรียกพวกมันด้วยเหตุผลอื่นนอกเหนือจากการอธิบายที่มาของคลื่นหรือไม่ จู่ๆบลูมาก็จำเหตุผลของเธอได้และเปิดเผยกับท่านเทพว่าร่างโคลนที่ดูเหมือนโกคูและเพื่อนๆนั้นกำลังบุกรุกเข้ามาอีกทั้ง Frieza และ Cell ก็กลับมาจากนรกด้วย เธอบอกบิลว่าท่านสามารถกำจัดทุกคนออกไปได้หมดในตอนนี้เพราะท่านอยู่ที่นี่แล้วแต่เทพแห่งการทำลายล้างปฏิเสธครับโดยบอกว่าสถานการณ์ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องของเขา วิสสังเกตว่าพลังของโกคูแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อยและสรุปว่าคลื่นอาจเป็นตัวที่รับผิดชอบในการระงับพลังปัจจุบันของชาวไซย่า บิลเสริมว่าทุกคนอาจประสบผลเช่นเดียวกันทำให้บลูมาตระหนักว่าพวกเขาทั้งหมดอาจถูกคลื่นซัดกระเด็นเหมือนกับโกคู
Oh man! Yeah.
บูมาสงสัยว่าทำไม Android สิบหก ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้และอ้างว่าเขาต้องมีความเกี่ยวข้องกับคลื่นแน่ๆ เธอพยายามติดสินบนบิลโดยอาหารอร่อยๆเพื่อช่วยเธอในการช่วยเหลือคนอื่นแต่บิลปฏิเสธข้อเสนอและแนะนำให้ใช้วิญญาณที่เชื่อมโยงกับร่างกายของโกคูเพื่อต่อสู้แทน บนยานแคปซูลคอร์ปอเรชั่นบลูมาได้ดัดแปลงอุปกรณ์ของยานเพื่อลบล้างผลกระทบของคลื่น เมื่อใช้มันกับโกคู เธอสามารถพาโกคูกลับมามีสติได้ แม้ว่าเขาจะพบว่าตัวเองอ่อนแอตามจิตวิญญาณที่ยังคงอาศัยอยู่ในร่างกายของเขา
I knew it.
โกคูสัมผัสได้ถึงพลังของคนอื่นที่อยู่ใกล้เคียง คุริลินจึงออกไปช่วยเหลือเขา ที่โซนภูเขา โกคูพบว่าคุริลินนอนหมดสติและเห็นร่างโคลนของคุริลินเตรียมที่จะฆ่าเขา
No! It's going after Krillin! I've got to save him! Not bad!
เมื่อเอาชนะร่างโคลนได้แล้ว คุริลินก็ถูกนำตัวกลับขึ้นยาน เมื่อตื่นขึ้นมาและพบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากบลูมา เมื่อตระหนักถึงพลัง พลังของคุริลินก็อ่อนลงเช่นกัน
Lost your power?
Oh yeah!
บลูมาจึงเกลี้ยกล่อมให้วิญญาณย้ายจากร่างของโกคูไปยังของคุริลิน โดยวิธีนี้วิญญาณสามารถให้พลังแก่พวกเขาทั้งสองในระหว่างการต่อสู้ แต่มีนักรบเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะต่อสู้ได้ในแต่ละครั้ง ภายในยานของแคปซูลคอร์ปอเรชั่น โกคูชมจิตวิญญาณของการเป็นนักสู้ที่ดี ในขณะที่คุริลินหวังว่าลูกเมียของเขา Android สิบแปด และมารอนจะไม่เป็นไร เมื่ออยู่ที่บ้านของท่านผู้เฒ่าเตา โกคูบอกคุริลินว่าไม่ต้องกังวล Android สิบแปด นั้นแข็งแกร่งกว่าใครๆ ทันใดนั้นโกคูและคุริลินก็สัมผัสได้ถึงพลังงานที่ดูเหมือนจะเป็นของ Cell แม้ว่าจะดูเล็กน้อยกว่าก็ตาม พวกเขาสังเกตเห็นว่าพวกเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังของคู่ต่อสู้ของ Cell และเชื่อว่าคู่ต่อสู้ต้องเป็นหุ่นยนต์ เมื่อร่อนลงสู่เกาะ คูโกคูและคุริลินพบว่า Cell กำลังเตรียมที่จะโจมตี Android สิบแปด ที่หมดสติและหญิงสาวผมสีน้ำตาลแดงที่ขอร้องให้ Cell ไว้ชีวิต สิบแปด เมื่อเห็นภรรยาของเขาล้มลง คุริลินก็โจมตี Cell ด้วยคลื่นกงจักร แต่ Cell ก็หลบได้ครับ โกคูมีความสุขที่ Cell กลับมาแล้ว เนื่องจากตอนนี้เขาสามารถต่อสู้กับ Cell ได้อีกครั้ง โดย Cell แสดงความปรารถนาที่จะแก้แค้นเขาและโกฮัง โกคูแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าและบอกให้คุริรินไปดูอาการ สิบแปด
Thanks, Goku. Eighteen!
ซึ่งพบว่าเธอตัวเย็น ผู้หญิงคนนั้นถามคุริรินว่าเธอรู้ว่าเธอเป็นใคร และบอกคุริรินว่า สิบแปด ได้ปกป้องเธอจาก Cell คุริรินโกรธจึงเพิ่มพลังและช่วยโกคูในการต่อสู้กับ Cell แบบสองรุมหนึ่ง
If he can't protect his wife!
Cell เริ่มบ่นเกี่ยวกับคลื่นที่ขัดขวางพลังที่แท้จริงของเขา จึงใช้พลังแสงอาทิตย์และหลบหนีไป เมื่อ Cell หายตัวไป คุริรินก็ตรวจดูอาการของ สิบแปด หญิงคนนั้นก็เล่าว่ากองทัพเรดริบบอนกลับมาแล้ว พร้อมเสริมว่ากองทัพมีหน้าที่รับผิดชอบในการปรากฏตัวของร่างโคลน และการฟื้นคืนชีพของ Cell เธออธิบายให้พวกเขาฟังว่าเธอเป็นนักวิจัยทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีเชื่อมโยงสำหรับกองทัพ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่กดทับพลังของนักสู้ ปล่อยให้วิญญาณฝังอยู่ในตัวนักสู้ เทคโนโลยีการเชื่อมโยงนั้นสมบูรณ์แบบเมื่อไม่กี่วันก่อน และผู้วิจัยหนีไปเมื่อเธอรู้ว่ากองทัพต้องการใช้มันเพื่อครอบครองจักรวาลทั้งหมด ขณะที่เธอหนี เธอพบกับ สิบแปด ที่ช่วยเธอ และทั้งสองก็วิ่งเข้าไปในห้องขัง Android สิบแปด เสียสละตัวเองเพื่อปกป้องนักวิจัย โกคูและคุริรินบอกนักวิจัยสาวให้มากับพวกตน เพื่อพบกับบลูมา แต่นักวิจัยสาวบอกว่าเธอต้องการกลับไปหาครอบครัวของเธอ ที่เซลเกมบนเวที Cell ยืนอยู่คนเดียว โกรธที่พลังของทีมไม่ได้ลดลงอย่างที่เขาเคยเป็น
Be defeated!
A sorry sight you were, Cell.
Frieza.
Frieza ปรากฏขึ้นพร้อมเยาะเย้ยเขา แม้จะมีข้อตกลงที่ทั้งสองได้ตกลงกันไว้ แต่ Cell ก็ยังคงดำเนินตามวาระของตัวเอง จากนั้น Frieza ก็ตกลงกับ Cell อีกครั้ง โดยเสนอข้อมูลที่กลุ่มหน่วยรบพิเศษกินิวได้รับ ซึ่งอาจเป็นประโยชน์สำหรับไบโอแอนดรอยอย่าง Cell กลับขึ้นยานของบลูมา Piccolo ได้ติดต่อกับโกคูทางกระแสจิต เพื่อขอความช่วยเหลือจากเขา เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังงานที่บิดเบือน เขาจึงสั่งบลูมาว่าต้องไปทางไหน เมื่อมาถึงที่รกร้างว่างเปล่า โกคูและคุริรินก็พบว่า Piccolo นอนแผ่หลาอยู่บนพื้น ก่อนที่พวกเขาจะสามารถช่วย Piccolo ได้ ก็มีร่างโคลนมาเพิ่มเติม หลังจากการสู้รบ Piccolo ก็ฟื้นขึ้นมาบนยานของบลูมาแทนที่จะรอคำอธิบายจากบลูมา Piccolo ได้อ่านใจของบลูมาสำหรับคำตอบที่เขาแสวงหาแล้ว Piccolo รู้จักวิญญาณภายในโกคูโดยบอกว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลือมากกว่าที่เคยและเขาจะต่อสู้เคียงข้างกันเพื่อทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อช่วยเหลือบลูมาเปิดเผยว่าพวกเขากำลังทำการทดสอบกับ Android สิบแปด ที่ Capsule Corporation แต่เธอไม่ได้ผิดปกติทางร่างกายและเธอก็คงจะตื่นในเร็วๆนี้ Piccolo แสดงความกังวลเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของ Android สิบหก กับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกโดยปฏิเสธที่จะเชื่อว่าทั้ง สิบหก รุ่นที่เขารู้จักและเข้ากันได้ดีกับแผนการใดๆของกองทัพเรดริบบอนบลูมาสงสัยว่าทั้ง สิบหก ตัวที่พวกเขาพบนั้นเป็นร่างโคลนหรือไม่ อีกทั้ง สิบหก ตัวที่ตายไปมีความทรงจำบางส่วนจากต้นฉบับ Piccolo สรุปว่าการดำเนินการเดียวของเราคือค้นหาฐานทัพของกองทัพเรดริบบอนเพื่อหาคำตอบ
Guess you're right.
โกคู คุริลิน และ Piccolo ลงจอดนอกกลุ่มหินที่ดูเหมือนจะมีทางเข้า Piccolo สันนิษฐานว่านั่นเป็นฐานทัพของกองทัพเรดริบบอน โกคูบอกทุกคนว่ามีใครบางคนกำลังมา
Somebody's coming!
บุคคลนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจาก Android สิบหก ที่กระโดดลงจากทางเข้าเพื่อเผชิญหน้ากับเหล่านักรบแซด คุริลินถาม สิบหก ว่าเขามีความทรงจำเก่าๆบ้างไหม โดยสมมุติว่าเขาได้รับการรักษาแบบเงียบๆให้กับ สิบหก แล้วถามว่าทำไมเขาถึงทำงานเคียงข้างกองทัพเรดริบบอน สิบหก ปฏิเสธที่จะตอบคำถามและเพิ่มพลังแทนส่งผลให้เกิดการต่อสู้อีกครั้ง หลังการต่อสู้โกคูรู้ว่า สิบหก ไม่เคยตั้งใจจะฆ่าพวกเขา และกุริลินเชื่อว่าเขาต้องถูกกองทัพควบคุม สิบหก ระบุว่าเขาออกจากกองทัพไม่ได้ เพราะเขาต้องการป้องกันไม่ให้สัตว์ประหลาดตัวนั้นอาละวาด เขาเปิดเผยผู้นำของกองทัพนั่นก็คือ Android ยี่สิบเอ็ด เขาทำตามคำสั่งของ ยี่สิบเอ็ด แม้ว่าบุคลิกของเธอจะก้าวร้าวมากขึ้นทุกวัน และเริ่มอธิบายว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาจะออกจากกองทัพ ทันใดนั้นนักวิจัยที่ได้รับการช่วยเหลือจาก สิบแปด ก็มาถึง ลอยลงมาจากด้านบนและจบประโยคที่ สิบหก โดยระบุว่าเธอจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย สิบหก ยืนยันกับคนอื่นๆว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด Android ยี่สิบเอ็ด เผยว่า สิบแปด ไม่เคยช่วยชีวิตเธอจริงๆ เธอโกหกทุกคนเพียงเพื่อที่เธอจะได้หลีกเลี่ยงการต่อสู้ โดยยอมรับว่าทั้งหมดที่เธอต้องการเมื่อทีมมาหาเธอก็คือการป้องกันไม่ให้เป็นพันธมิตรกับ Cell เนื่องจากเธอยังฟื้นพลังได้ไม่เต็มที่ จากนั้นเธอก็เปลี่ยนความสนใจไปที่ สิบหก ซึ่งเธอรู้ว่ากระตุ้นคลื่นและเชื่อมโยงจิตวิญญาณของผู้เล่นกับโกคูเพื่อให้พวกเขาได้เปรียบ เมื่อเห็น สิบหก ยังคงคบค้าสมาคมกับพวกโกคูอยู่ ยี่สิบเอ็ด ก็เผยเห็นร่างที่แท้จริงของเธอ ซึ่งประกอบไปด้วยผิวสีชมพู หูแหลม ผมสีขาว และมีหาง ยี่สิบเอ็ด ดำเนินการเพื่อสร้างพลังงานทรงกลมสีดำขนาดใหญ่ โดยตั้งใจจะทำลาย สิบหก อันเนื่องมาจากการท้าทายของเขา
Me! Hate your maker for leaving me with such a defective personality!
Aside! Hear me in there? I'm gonna need your help with this one. Kamehameha! I do it!
โกคูจึงยิงพลังคลื่นเต่าใส่ ยี่สิบเอ็ด แต่ความพยายามของเขาทั้งหมดก็สูญเปล่า เพราะไม่สามารถทิ้งแม้รอยขีดข่วนบนตัวเธอได้เลย ยี่สิบเอ็ด จึงขว้างระเบิดไปที่ สิบหก ซึ่งจัดการเพื่อทำลายเขาอย่างสมบูรณ์ หลังจากทำลาย สิบหก แล้ว ยี่สิบเอ็ด จะเริ่มโจมตีเหล่านักรบ แต่ตระหนักว่าการโจมตีครั้งสุดท้ายได้ทำลายความแข็งแกร่งของเธอไป ยี่สิบเอ็ด จึงหนีไปโดยมีโกคู คูริลิน และ Piccolo ไล่ตามอย่างร้อนแรง บนท้องฟ้า ยี่สิบเอ็ด ระบุว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะกินขนมจากพวกเขา และบอกให้โกคูปลดล็อกพลังให้มากขึ้น ก่อนที่จะโจมตีด้วยระเบิด ทำให้โกคูล้มลงจากท้องฟ้าวิญญาณพบว่าตัวเองเชื่อมโยงอยู่ภายใน Cell ซึ่งต้องเผชิญกับ Android ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด รับรู้ถึงวิญญาณทันทีและโจมตี ในตอนท้ายของการต่อสู้ Cell จะเพลียงพล้ำโดยสังเกตว่าวิญญาณจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออยู่กับใครก็ตามที่เชื่อมโยงด้วย ขณะที่เธอเริ่มสงสัยว่าจะเป็นการดีกว่าที่วิญญาณจะเชื่อมโยงกับโกคูเพื่อทำอาหารให้ดีขึ้นหรือไม่ Cell จึงใช้โอกาสนี้เพื่อใช้พลังแสงอาทิตย์ในการหลบหนี
You little... Rats! He got away!
Cell สงสัยว่า ยี่สิบเอ็ด แข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร และคิดถึงร่างโคลน โดยอ้างว่าพวกมันอาจเป็นจุดอ่อนที่เขากำลังมองหาก่อนจะจากไปจากความเหนื่อยล้า
And quick.
จากนั้นวิญญาณจะเชื่อมโยงกับโกคูอีกครั้ง บนยานของบลูมา Piccolo กล่าวว่าเป้าหมายหลักของพวกเราคือการเอาชนะ ยี่สิบเอ็ด แต่ปัญหาหลักก็คือ ยี่สิบเอ็ด กำลังปกปิดพลังของเธอ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเราพบเธอ ทีมตระหนักดีว่าพวกเราต้องการพันธมิตรที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อต่อสู้กับ ยี่สิบเอ็ด โกคูมุ่งเน้นไปที่การระบุพลังงานแบบของ Vegeta และประสบความสำเร็จในการค้นหาตำแหน่งของเขา ทั้งสามคนจึงเดินทางไปที่ปล่องภูเขาไฟในดินแดนรกร้าง ที่โกคูยืนยันว่า Vegeta อยู่ที่ไหนสักแห่งในสถานที่นี้ ในระยะไกล Piccolo เห็น Frieza กำลังเตรียมที่จะฆ่า Vegeta ด้วยเดดบีม จึงปล่อยพลังใส่ Frieza
Who's there?
ทั้งสามคนลงมายังตำแหน่งของ Frieza เพื่อเผชิญหน้ากับเขา Frieza ยอมรับว่าเขาต้องการฆ่า Vegeta ด้วยตัวเองก่อนที่จะถูก ยี่สิบเอ็ด กลืนกิน แต่ตัดสินใจที่จะกำจัดทั้งสามคนด้วย จากนั้นหน่วยรบพิเศษกีนิวก็จะปรากฏตัวขึ้นพร้อมท่าประจำตัว
Allow your humble servant to assist. Return!
เมื่อเขาพ่ายแพ้ Frieza ก็เปิดเผยกับทั้งสามคนว่า Android ยี่สิบเอ็ด ฉลองให้กับผู้ที่เธอเอาชนะ โดยเปลี่ยนให้เป็นขนมหวาน ซึ่งเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเธอ Piccolo กล่าวว่าเป็นเรื่องดีที่พวกเขาได้พบกับ Frieza และหน่วยรบพิเศษกีนิว ก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นอาหารของ ยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตาม Frieza ปฏิเสธที่จะถูกกินโดย ยี่สิบเอ็ด และหลบหนีไป ต้องขอบคุณกรูโดที่ทำให้ทั้งสามคนเป็นอัมพาตชั่วคราวโดยความสามารถทางจิต กลับมาที่ยาน Vegeta ลุกขึ้นยืนและได้รับแจ้งเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นขณะที่เขาไม่อยู่ ในตอนแรกเขาเรียก Krillin ออกมาเพราะตกอยู่ในการเคลื่อนไหวของกรูโดทั้งๆที่เคยโดนมาแล้วตอนอยู่ที่ดาวนาเมก แต่บลูมาดุเขาเพราะถูกกระแทกในขณะที่คนอื่นๆกำลังต่อสู้กับโคลน จากนั้นทีมจึงตัดสินใจที่จะเอาชนะร่างโคลนที่เหลือเพื่อหยุด ยี่สิบเอ็ด จากการได้รับพลังมากขึ้น พร้อมกับเพิ่มความแข็งแกร่งของการเชื่อมโยงของทุกคน ที่ดินแดงแห่งไค สุพรีมไคและเอลเดอร์ไคจะดู Android ยี่สิบเอ็ด จากลูกบอลคริสตัลของเอลเดอร์ไคจากระยะไกล เอลเดอร์ไครู้สึกว่าเธอเป็นสิ่งที่เลวร้ายและชั่วร้ายอย่างยิ่ง รู้สึกราวกับว่ามีคนเอานักรบทั้งหมดบนโลกมารวมกันเป็นร่างเดียว เขารู้ด้วยว่าตัวร้ายทั้งหมดกลับมาแล้ว รวมทั้งบู ถ้าบางอย่างยังไม่เสร็จสิ่งต่างๆอาจควบคุมไม่ได้อย่างน่ากลัวเขาเตือนสุพรีมไคว่าพวกเราทำอะไรไม่ได้นอกจากเฝ้าดูและมีศรัทธาว่าวีรบุรุษจะเอาชนะได้ ในใจกลางเมืองที่ถูกทำลาย Nappa แสดงให้เห็นว่าถูกแปลงเป็นขนมและถูกกินโดย Android ยี่สิบเอ็ด เธอให้คะแนนความอร่อยของเขาค่อนข้างต่ำเป็น ยี่สิบสี่ คะแนนจากคะแนนเต็มร้อยและพิจารณาดำเนินการตามหน่วยรบพิเศษกีนิว
One to one twenty-four. Those Ginyu losers aren't packing much. Can't be too picky. And you! Why watch from the back row?
ก่อนตรวจจับ Cell ที่เฝ้ามองจากเงามืดและเรียกเขาออกมา ยี่สิบเอ็ด อ้างว่าสิ่งเดียวกันกับที่เธอจะทำกับ Nappa จะเกิดขึ้นกับเขา Cell เยาะเย้ยเธอในตอนแรกแต่แล้วก็ประหลาดใจที่เธอแข็งแกร่งขึ้นในเวลาอันสั้น
Now let's set the table. It's time to eat!
Cell เสร็จ ยี่สิบเอ็ด ครับ ถูกกินเรียบร้อย ที่เขตภูเขาพบว่า Android ยี่สิบเอ็ด ได้เปลี่ยนหน่วยรบพิเศษกีนิวทั้งหมดให้กลายเป็นขนมและกินเข้าไป โดยให้คะแนนเหนือ Nappa เล็กน้อยในแง่ของรสชาติ Frieza มาถึงที่เกิดเหตุได้ยินเสียงคร่ำครวญของเธอและตระหนักว่าเธอกิน Cell เข้าไปแล้ว เธอเล่าว่าเขาอ่อนแอเพียงใดแล้วเยาะเย้ย Frieza โดยบอกว่าเขาไม่เข้มแข็งเช่นกัน
I think I'd like...
You'll just have to workshop them in hell!
ด้วยอารมณ์เยาะเย้ยของเธอ Frieza ส่งพลังงานระเบิดใส่ ยี่สิบเอ็ด แต่เธอ teleport ไปทางด้านหลังและเปลี่ยน Frieza ให้กลายเป็นขนม
Time to eat!
ยี่สิบเอ็ด ระบุว่า Frieza เป็นรสชาติที่ดีที่สุดที่เธอเคยกินมาและตัดสินใจตามหาโกคูและเพื่อนๆของเขา
Cream! Ah, the perfect seasoning for the perfect meal.
บนยานโกคูสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ Krillin สามารถสัมผัสได้เช่นกันโดยสังเกตว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนของบูแต่มีบางอย่างมากกว่านั้นส่วนผสมของเหล่าวายร้ายทั้งหมดที่พวกเขาเคยเอาชนะมา Piccolo คาดการณ์ว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Android ยี่สิบเอ็ด บลูมาตั้งข้อสังเกตว่ามีคนพูดถึง Cell ในเรื่องเดียวกัน ซึ่ง Piccolo ตอบว่ามันก็สมเหตุสมผลเพราะเป็น Android ทั้งคู่ Vegeta เดาว่าเธอกำลังทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักเพื่อล่อให้พวกเราเข้าไป
We're here, twenty-one! Come on out!
ทีมเผชิญหน้ากับ Android ยี่สิบเอ็ด ในพื้นที่ภูเขาไฟที่ลุกเป็นไฟ บลูมาเรียกเธอออกมา ยานที่ลอยอยู่ ขณะที่คนอื่นรออยู่ที่พื้น ยี่สิบเอ็ด บินเข้ามาในพื้นที่ ร่อนลงท่ามกลางกองไฟและหินที่แตกเป็นเสียง และเริ่มล้อเลียนความตื่นเต้นของเธอเกี่ยวกับการกินเหล่านักรบและเสริมพลัง ก่อนที่โกคูจะบอกว่าขอเวลานอก ยี่สิบเอ็ด ฟังคำอธิบายของโกคูที่ต้องการหาที่อื่นเพื่อต่อสู้อย่างตกตะลึงเพราะเธอแข็งแกร่งมาก คนอื่นๆจับโกคูหายตัวไปด้วยการเคลื่อนย้ายในพริบตา ปล่อยให้ ยี่สิบเอ็ด อยู่ตามลำพังและโกรธเคือง
When I get a hold of you!
พวกเขามาดินแดนแห่งไคที่ซึ่งโกคูได้เล่าเรื่องนี้และถามสุพรีมไคว่าพวกเขาสามารถต่อสู้ที่นี่กันได้ไหม โดยเอลเดอร์ไคก็ไม่ยินดีเช่นกัน สุพรีมไคยอมรับว่าการต่อสู้บนโลกใบนี้จะเป็นแนวทางปฏิบัติที่ปลอดภัยที่สุด แต่สงสัยว่า ยี่สิบเอ็ด จะสามารถเดินทางมาได้ไหม บิลและวิสปรากฏตัวพร้อมกันและประกาศว่าพวกเขามาดูการแสดงสนุกๆ โดยที่บิลคาดการณ์ว่าทีมจะชนะ ยี่สิบเอ็ด ที่นี่ เมื่อ Android ยี่สิบเอ็ด มาถึงหลังจากเรียนรู้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาจากการดูโกคูก็พร้อมที่จะต่อสู้ เอลเดอร์ไคกล่าวว่าการต่อสู้อาจดำเนินไปในทางใดทางหนึ่งหลังจากได้เห็นพลังของ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเริ่มหัวเราะเมื่อเห็นนักสู้ที่แข็งแกร่งหลายคนโดยอ้างว่าเป็นเด็กในร้านขายขนม
I can hardly contain myself! This couldn't have gone any better!
That's the source of your power.
โกคูและ Vegeta เพิ่มพลังให้อยู่ในร่างซุปเปอร์ไซย่าในขณะที่ ยี่สิบเอ็ด เพิ่มพลังขึ้นไปอีกและประกาศว่าพวกเขาทั้งหมดจะตอบสนองความต้อง
Mine, all mine, mine to eat, and mine to fill my belly! Every last one of you will satisfy my sweet tooth! There you are!
Bastards!
เมื่อได้รับชัยชนะ ยี่สิบเอ็ด สาปแช่งเหล่านักรบ โกคู เพิ่มพลังพร้อมที่จะระเบิดสังหาร เช่นเดียวกับคนอื่นๆในทีม
How did I lose? Damn it all! Confounded vile scum!
Yeah!
ในขณะที่สุพรีมไคและเอลเดอร์ไคแสดงความยินดีกับโกคูและเพื่อนๆสำหรับชัยชนะ วิสกล่าวว่ายังมีคำถามอีกมากมายที่ยังไม่ได้คำตอบ เช่น ยี่สิบเอ็ด เป็นใครกันแน่ หรือเกี่ยวกับบุคคลลึกลับ สิบหก ที่พยายามจะช่วย วิสบอกวิญญาณให้ค้นหาความจริงต่อไป และขอให้พวกเขาเติมเต็มสิ่งที่พบ ก่อนที่เขาและบิลจะเดินไปหาโกคูและเพื่อนๆของเขา เลิกกันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ